สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้น้องฟ้ามีห้องปล่อยเช่าของคอนโดบราวพหลโยธิน หกสิบเจ็ด มาฝากทุกท่านกันค่ะ ถ้าท่านไหนกำลังมองหาห้องเช่าอยู่กัน หนึ่งถึงสอง ท่าน ใกล้รถไฟฟ้าเดินทางสะดวก ติดถนนใหญ่เข้าออกง่าย และในย่านที่หาของกินง่ายร้านค้าร้านสะดวกซื้อเพียบน้องฟ้าแนะนำห้องนี้เลยค่ะ คอนโดบราวนะคะ อยู่ปากซอยพหลโยธิน หกสิบเจ็ด ค่ะอยู่ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีสายหยุดค่ะ สามารถเดินออกจากหน้าคอนโดไปขึ้นบันไดทางเชื่อมนะคะ สกายวอล์กรถไฟฟ้าได้เลยค่ะ เหมาะมากๆสำหรับท่านใดที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่เป็นประจำนะคะ นอกจากนี้นะคะ คอนโดนี้ยังใกล้กับสถานที่ที่สำคัญใกล้เคียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใกล้ห้างบิ๊กซีสะพานใหม่โลตัสหลักสี่ ห้างเซ็นทรัลรามอินทราใกล้โรงพยาบาลเซ็นทรัลเยเนอเรลนะคะ วัดพระศรีวงเวียนบางเขน และยังใกล้กับมหาลัยในย่านนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของม.เกษตร ม.ศรีปทุม ม.ราชภัฏพระนครนะคะอ่ะเดี๋ยวตามน้องฟ้ามาชมห้องกันทีละจุดเลยนะคะ ภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ ห้องนี้นะคะอยู่ในส่วนของชั้นห้านะคะ พื้นที่ประมาณ ยี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ แบ่งออกเป็น หนึ่ง ห้องนอนค่ะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำมีพื้นที่ห้องรับแขกให้นะคะ ภายในห้องรับแขกก็จะมีส่วนของโซฟาให้ค่ะ สองที่นั่งค่ะ พร้อมกับโต๊ะกลางนะคะ และยังมีส่วนของชุดนะคะบลูทูธให้ตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เปิดเพลงภายในห้องได้ค่ะ เป็นลำโพงเพดานนะคะ จะออกที่ด้านบนเพดานนะคะ มีสองจุดด้วยกันนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของทีวีให้ค่ะ มีทีวีให้หนึ่งเครื่องค่ะ แล้วก็มีในส่วนของ built-in ชั้นวางทีวีสามารถเก็บของได้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ มีตู้เย็นให้ค่ะหนึ่งเครื่องค่ะ แล้วก็มีในส่วนของเตาไมโครเวฟให้ค่ะ อ่ะและมีในส่วนของเตาไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ พร้อมที่ดูดควันค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบทำอาหารสามารถทำทานได้เลยค่ะ อ่างล้างจานขนาดใหญ่ค่ะ built-in ชั้นวางค่ะ สามารถเก็บของได้ค่ะ ประตูนะคะเป็นแบบ digital door lock ค่ะ ถัดมามุมนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำกั้นเปียกกั้นแห้งให้เรียบร้อยนะคะ มีบานสไลด์กั้นเรียบร้อยค่ะ ในภายในห้องน้ำมีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะ ราวตากผ้ามีให้นะคะ กระจกแต่งตัวค่ะ อ่างล้างหน้าพร้อมชักโครกค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันต่อเลยนะคะ ห้องนอน โอ้โห ดูจากในคลิปนี้คือกว้างมากเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยห้องนี้ ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ น้องฟ้าย้ำอีกรอบ อ่ะนะคะ ห้องนอนนะคะ กั้นสัดส่วนนะคะ มีบานสไลด์นะคะ กั้นปิดแบบนี้ให้ เวลาเราจะนอนเราสามารถเลื่อนปิดได้เลยนะคะ ประหยัดแอร์ อ่ะ แอร์จะอยู่ที่ทางด้านบนนะคะ ภายในห้องนอนมีเตียงค่ะขนาดใหญ่พร้อมที่นอนให้ห้าฟุตสวยมากๆเลยค่ะอ่านิ่มๆนะคะนอนสบายๆและยังมีในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยนะคะกระจกเอาไว้แต่งตัวค่ะ ถัดมานะคะห้องนี้มีระเบียงนะคะสามารถเปิดนะคะรับลมรับอากาศได้เลยค่ะตากผ้าได้ด้วยนะคะอ่าถ้าฝนตกแล้วก็ปิดเลื่อนได้เลยค่ะ และนะคะมุมนี้นะคะเชื่อว่าต้องถูกใจสาวๆแน่นอนเลยเพราะว่าเป็นมุมของตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มหึมาค่ะสองประตูแบบนี้เลยความสูงตั้งแต่พื้นจรดเพดานเลยค่ะอยู่ที่ปลายเตียงนะคะอ่า ห้องสวยเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันขนาดนี้นะคะท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะและนอกจากนี้นะคะภายในโครงการยังมีนะคะในส่วนของสระว่ายน้ำฟิตเนสห้องสมุดพื้นที่ดาดฟ้านะคะเอาไว้ทำจากกิจกรรมบาร์บีคิวนะคะนั่งเล่นได้ด้วยนะแล้วก็ยังมีในส่วนของรปภยี่สิบสี่ชั่วโมงพร้อมที่จอดรถให้ค่ะท่านใดสนใจห้องสวยและครบครันแบบนี้นะคะรีบทักเข้ามาสอบถามนะคะเพราะว่าตอนนี้ปล่อยเช่าราคาพิเศษมากๆเลยนะคะเดือนละ แปดพัน บาทค่ะรวมค่าส่วนกลางเรียบร้อยแล้วนะคะห้องสวยโปรดีๆราคาเช่าพิเศษแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะคะท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาสอบถามเลยค่ะเดี๋ยวน้องฟ้าจะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ